お前はもう死んでいる。何？
สวัสดีครับ พวกเรา เอ บี เอ Non-Stop พบกับคุยก่อนเกมเช่นเคย ก่อนเราจะไปเริ่มนะครับ เราไปพูดถึงสถิติและประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมที่ Milwaukee Bucks แพ้ให้กับ Houston Rockets แบบพลิกความคาดหมายเลยครับ โดยหนึ่งในเหตุผลที่ Milwaukee Bucks แพ้ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเก่งอย่างยานิส อันเดดูคุมโปบาดเจ็บตั้งแต่หัววันเลยครับ เริ่มเกมมาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็บาดเจ็บแล้วครับ โดยเป็นจังหวะที่ยานิสพาลูกขึ้นไป fast break แล้วไปย่ำใส่เท้าของเคลลี่โอลินิกส์เต็มๆเลยครับ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถัดจากนั้นก็ไม่ได้ลงเล่นต่อครับ โดย Milwaukee Bucks มีเกมที่ต้องแข่ง สอง วันติดในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ ทาง Bucks ต้องไปเยือน Chicago Bulls แต่ปรากฏว่ายังมีชื่อของยานิส สถานะยังเป็น questionable หรือรอเช็คอาการบาดเจ็บ ผมว่าให้แกพักเถอะ และอีกหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ เควิน พอร์เตอร์ จูเนียร์จากทีม Houston Rockets วันนี้กดระดับ ห้าสิบ แต้มใส่ Milwaukee Bucks ไม่ธรรมดาจริงครับ โดยเป็นผู้เล่นที่เด็กที่สุดที่ทำได้ ห้าสิบ คะแนนเป็นคนที่ สี่ นะครับ โดยมีเควิน พอร์เตอร์ จูเนียร์ เลบรอน เจมส์ เดวิน บุ๊กเกอร์ และแบรนดอน เจนนิงส์ ในชาร์ตนี้เลบรอน เจมส์ติด สอง ครั้งเลยนะเนี่ยยอดเยี่ยมจริง ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของเจ้าตัวด้วยครับ ก่อนที่จะย้ายมาล็อกเก็ต ตอนที่อยู่คลีฟแลนด์ปัญหาแกเยอะครับ พูดถึงเกมนี้ก็น่าจะผ้าป่าคว่ำกันหมดนะนะ ไป เราไปวิเคราะห์เกมแรกกันดีกว่า โดยในคู่แรก Atlanta Hawks ไปเยือน Philadelphia seventy-sixers เวลา หกโมงตรง โดยในเกมนี้จะเป็น back to back เกมครับ หรือเป็นเกมที่ทั้งคู่จะต้องเจอกัน สอง นัดติด ในเกมที่แล้ว Atlanta Hawks แพ้ Sixers ยับเยินเลยครับ โดยแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อแปดสิบสาม ห่างถึง สี่สิบสี่ แต้มเลยนะครับ เยอะมากจริง โดย Sixers ตอนนี้ชิวๆครับ อยู่อันดับที่ สอง ของตารางฝั่งตะวันออก และ Atlanta Hawks ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ของตารางฝั่งตะวันออกครับ โดยนำ Boston Celtics ที่อยู่อันดับ หก อยู่ หนึ่ง เกม แต่ Miami Heat ที่อยู่อันดับ เจ็ด จี้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย ถ้าแพ้ติดๆกันไม่เป็นผลดีต่อ Atlanta Hawks แน่ครับ โดย Atlanta Hawks จากเกมล่าสุดทำให้พวกเขาแพ้ สอง เกมติด แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่า Sixers ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเลยในปีนี้ และประกอบกับ Atlanta Hawks ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแยะเลยครับ และเป็นตัวหลักซะด้วยนะ โดย Atlanta Hawks จะขาดตัวทำคะแนนหลักเทรยังที่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้า และน่าจะยังไม่ได้ใช้งานโทนี่สเนลและแคมเรดิช โดยในรายที่ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บ มีคลินต์คาเปล่า โบดานบอกดานโนวิช ตอนที่เทรยังเจ็บก็ยังมีโบจานบอกดานโนวิชที่ฟอร์มดี แต่พอไม่มีโบจาน มิติเกมบุกของทีมก็หายไปเยอะเลยครับ โดยผู้เล่นที่ทำหน้าที่แทนโบจานบอกดานโนวิช คือแบรนดอนกูดวิน ผมว่าน่าจะเล่นไม่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วแหละ โดยเจ้าตัวมี ห้า แต้ม ถ้าสองคนนี้เช็คแล้วไม่ได้ลง น่าจะเสียหายเลยนะครับ และทางด้านผลงานของเจ้าบ้าน ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ตอนนี้ชนะ สอง เกมติด หลังจากที่พวกเขาแพ้มา สี่ เกมรวดเลยครับ การได้การกลับมาของโจเอล เอมบีดสำคัญต่อพวกเขาจริงๆ เกมที่แล้วก็ถล่ม Atlanta Hawks ยับเยิน และทางด้านความพร้อมของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ตอนนี้เข้าขั้น full team เลยครับ ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเลย มาทางด้าน Head to Head บ้าง โดยคู่นี้จะเจอกันเป็นเกมที่ สาม แล้วครับ ใน สอง เกมแรกผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เกมแรกที่ Sixers แพ้ ผู้เล่นก็มีไม่ค่อยครบ ตอนนั้นรู้สึกจะไม่มีเบนซิมมอนนะ เกมล่าสุดที่ Atlanta Hawks แพ้ยับ โอ้อันนี้ Atlanta Hawks ขาดผู้เล่นตัวหลักเยอะเลยครับ คือทีมไหนไม่พร้อมทีมนั้นก็แพ้ไปครับ ถ้ายึดตามหลักการนี้ก็ฟนก แม้ว่าเกมนี้ Atlanta Hawks จะต้องเน้น แต่ว่าตัวผู้เล่นมันไม่พร้อมจริงครับ Sixers น่าจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ โจเอลเบน ลุมกินโต๊ะพญาเหยี่ยว ร่อยไม้ ร่อยอย่างแรง และคู่ถัดไปเป็นบิ๊กแมตช์เป็น Brooklyn Nets เปิดบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ รับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers เวลา เจ็ดโมง โดยเจ้าบ้าน Brooklyn Nets ตอนนี้รั้งอันดับหนึ่งของตารางฝั่งตะวันออก และ Portland Trail Blazers ตอนนี้อยู่ในโซน Play-in อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางฝั่งตะวันตก เกมนี้สำคัญต่อ Portland Trail Blazers ครับ เพราะว่าถ้าอยากจะดิ้นหลุดออกมาจากโซน Play-in ก็ต้องเน้นทุกเกมครับ โดย Portland Trail Blazers ตอนนี้ชนะมา สอง เกมรวด แต่ก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้มา ห้า เกมรวดเลยครับ ถ้าเกิดพวกเขาเก็บชัยชนะได้มากกว่านี้ คงไม่ต้องมาหนีโซน Play-in แบบนี้ครับ โดยตอนนี้ Portland Trail Blazers full team สุดๆเลยครับ ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเลย เอ้ยมีว่ะไซคอลินส์ แต่ก็น่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ หมอนี่ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว มันก็ได้ลงเยอะอยู่นี่หว่าไม่อะไรของกูวะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่า line-up เดิมก็อยู่กันครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเดเมียนลีลาร์ด ซี เจ แมคคอลัม นอร์แมน พาวเวล จูเซฟ เนอร์คิช โรเบิร์ต โควิงตัน แต่ละชื่อนี่มีแต่ตัว scorer เท่านั้นเลยนะครับ line-up ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างครบเลยแหละ ถ้าอยากได้ตัวเก๋าๆทำสกอร์ในจังหวะสำคัญสำคัญก็ส่งคาเมโลแอนโทนีลงไป แต่ถ้าอยากได้เกมรับแน่นๆ rebound ดีๆ ก็ส่ง เอเนส แคนเทอร์ลงไป พอมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บน้อยก็เป็นผลดีต่อทีมครับ
Nope.
เทียบกับ Brooklyn Nets บ้าง
Nope.
ขาดตัวผู้เล่นเยอะพอสมควรครับ โดยยังคงไม่ได้ใช้งานเขามหาภัย เจมส์ ฮาร์เดน นิโคลัส แคลกตัน คริส ชิโอซา สเปนเซอร์ ดินวิดดี้ และผู้เล่นที่ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บ คือไครีเออร์วิง และบรูซ บราวน์ ไอ้ไครีเออร์วิงเจ็บอะไรวะ เดี๋ยวไปดูก่อน
Two hours later.
ในเว็บไม่มีบอกอะไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวสุดอินดี้ของแกหรือเปล่านะ มาทางด้าน head to head บ้าง โดยคู่นี้จะเจอกันเป็นเกมที่สองแล้วครับ ในเกมแรกเป็น Brooklyn Nets ที่เบียดเอาชนะ Trailblazers แค่สี่แต้ม เกมนี้สนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ ผลการแข่งขันออกได้ทั้งสองหน้านะ แต่ฟอร์มโดยรวม Brooklyn ดีกว่า ตอนนี้ชนะสี่เกมรวดแล้วครับ อืม ตอนนี้ Nets ดูมั่นใจกว่าจริงๆนะ ตบทีมใหญ่เกลี้ยงเลยอะโดย key man ของบรูคลินก็คงอยู่กับผู้ชายคนนี้ครับ เควินดูแรนต์ เหมือนทีมผัดกันเจ็บผัดกันเล่นน่ะนะ เจมส์ฮาร์เดนเจ็บ ไคลีเออร์วิงก็มาเล่น ดูแรนต์เจ็บ ฮาร์เดนเออร์วิงก็มาเล่น ผัดกันสามคนมั่วตัวไปหมดตอนนี้ฟันธงเลยดีกว่าฟันธงบรูคลินเนสน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ครับ เบียดแบบนิดเดียว เพราะฉะนั้นเกมนี้ดูแรนต์เบียดลิลลาร์ดเบียดแมคคอลัม และมาถึงบิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายที่จะมาคุยกันในวันนี้ วันนี้มีแต่บิ๊กแมตช์นะครับ ยูทาห์แจ๊สไปเยือนฟีนิกซ์ซันส์เวลา เก้าโมงตรง เกมนี้น่าจะเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าฟีนิกซ์ซันตอนนี้อยู่อันดับสองของตารางฝั่งตะวันตก จี้ตูดยูทาห์แจ๊สแค่เกมเดียว ถ้าฟีนิกซ์ซันชนะยูทาห์แจ๊สในเกมนี้ได้ เฮ้ย ก็ยังไม่แซงไปที่หนึ่งอยู่ดีนี่หว่า ต้องลุ้นให้ยูทาห์แจ๊สแพ้เกมถัดไปด้วยครับ โดยฟีนิกซ์ซันตอนนี้ชนะสองเกมรวด ในเกมล่าสุด พวกเขาเบียดเอาชนะลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ไปแบบฉิวเฉียด มาทางด้านความพร้อมของทีมบ้าง ขาดหนึ่งในตัวหลัก เจคราวเดอร์ ผมว่าคนนี้ก็สำคัญเลยนะครับ เล่นเกมรับก็ดี แล้วก็ยิงสามคะแนนมุมข้างได้อีก และยังไม่ได้ใช้งานดานิโอซาลิก ซาลิกนี่ก็ฟอร์มดีครับ ดีเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาแต่โอเคเลยแหละ โดยรวมก็ค่อนข้างพร้อม ผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่กันครบครับ นำทัพโดยคริสพอลและเดวินบุ๊กเกอร์ ตามด้วยเดียเดเอตัน ไมเคิลบริดเจส เทียบกับยูทาห์แจ๊ส ตอนนี้สภาพทีมพวกเขาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ ยังคงไม่ได้ใช้งานโดนาแวนมิเชลที่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้า และไมค์คอลลี่ที่บาดเจ็บบริเวณแฮมสตริง และยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของรอยส์โอนิล ไปไปมามาตัวผู้เล่นของแจ๊สเริ่มไปลองนะครับเนี่ย โดยในเกมล่าสุด พวกเขาเอาชนะซาคราเมนโตคิงขาดลอยเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยห้า โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ ช่องว่าง สี่สิบเก้า คะแนนครับ นี่พวกเองไม่มีน้ำใจกันเลยนะใส่กันยับเลยอะ ล้มแล้วกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำโอ้โห ดุเกินว่ะแต่สองเกมก่อนหน้านี้แพ้ให้บ๊วยอย่างมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟสองเกมรวดคืออะไรวะงง มาตรฐานอยู่ไหนเนี่ย มาทางด้าน head to head บ้าง โดยคู่นี้จะเจอกันเป็นเกมที่สามแล้วครับ และในสองเกมแรกเป็น Phoenix Suns ที่ชนะได้ทั้งสองเกมเลยครับ เอาแล้วเว้ยสถิติมาแบบนี้เว้ย แถมตัว Utah Jazz ก็ยังไม่ค่อยครบอีก อืมยังไงวะเนี่ย แต่ Utah Jazz กำลังได้ความมั่นใจจากการที่ถล่ม Sacramento Kings ยับเยิน คู่นี้น่าจะสูสีมากเลยนะครับเนี่ย ออกได้ทั้งสองหน้าเลยอะแต่วันนี้ก็คุยแต่เกมใหญ่นะ อยากคุยเกมใหญ่อะ ถึงแม้ว่าจะเดายากก็เหอะ ฟันธงเลยดีกว่าฟันธง แม่เอาไงดีวะเนี่ย Utah Jazz แพ้ทาง Wolf ที่ set up เกมเร็วๆ Phoenix Suns ก็เป็นทีมที่ set up เกมค่อนข้างเร็วเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงขั้น run and gun แบบ Timberwolves อ่ะ อืม อ้าวฟันธงอีกรอบแล้วกันฟันธง Phoenix Suns เบียดเอาชนะ Utah Jazz ไปได้นิดนึงเพราะฉะนั้นเกมนี้ นกฟีนิกซ์พิชิตยอดเขายูทาห์